ช็อกโลกจริงๆ เมื่อประเทศไทยที่หลายฝ่ายเคยมองว่าอาจประสบปัญหาขาดทุนจากการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ สามารถพลิกสถานการณ์จากความกังวลให้กลายเป็นผลกำไรระดับหมื่นล้านบาทได้อย่างเหนือความคาดหมาย เรื่องราวครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นตะลึงให้กับคนไทยทั้งประเทศ แต่ยังทำให้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ต้องหันกลับมามองประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพที่มีศักยภาพสูงและสร้างปรากฏการณ์ได้อย่างแท้จริง จนถึงขั้นประกาศมอบสิทธิการเป็นเจ้าภาพอีกครั้งในปีหน้า การเดินทางสู่ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เริ่มต้นจากความลังเลและความกดดันมากมาย เพราะทุกครั้งที่มีการจัดมหกรรมกีฬา สิ่งที่ถูกตั้งคำถามอยู่เสมอคือเรื่องของงบประมาณและผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ หลายประเทศเคยขาดทุนอย่างหนักจากการเป็นเจ้าภาพ แต่ประเทศไทยกลับแสดงให้โลกเห็นว่าด้วยการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ การสร้างกลยุทธ์ทางการตลาดที่เข้าถึงทั้งผู้ชมในประเทศและต่างประเทศ รวมไปถึงการใช้กระแสของโซเชียลมีเดียอย่างชาญฉลาด สามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสได้อย่างสมบูรณ์แบบ รายได้มหาศาลที่เกิดขึ้นนั้นมาจากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด โรงแรมร้านอาหารสายการบินไปจนถึงสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับกีฬาและความบันเทิง ทุกอย่างล้วนได้รับอานิสงส์จากการที่ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางความสนใจของแฟนกีฬาทั่วโลกในช่วงเวลาการแข่งขัน นอกจากนี้ยังมีการขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดที่ได้รับความนิยมจากประเทศต่างๆหลายสิบแห่งการโฆษณาและสปอนเซอร์จากแบรนด์ยักษ์ใหญ่ก็ไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ทุกองค์ประกอบเหล่านี้หลอมรวมจนกลายเป็นผลกำไรที่เหนือความคาดหมาย สิ่งที่ทำให้ FIVB ถึงกับอึ้งคือความเป็นมืออาชีพในการจัดการแข่งขัน ทุกอย่างถูกควบคุมอย่างเป็นระบบตั้งแต่สนามแข่งขัน มาตรฐานการจัดการทีมงานที่พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ไปจนถึงการสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับแฟนกีฬา ทั้งในสนามและผ่านหน้าจอสิ่งเหล่านี้สะท้อนภาพลักษณ์ของประเทศไทยว่าไม่ใช่เพียงเจ้าภาพที่ดี แต่ยังเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการจัดกีฬาที่สามารถสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับโลกได้ ความสำเร็จในครั้งนี้ยังมีผลกระทบเชิงบวกต่อวงการวอลเลย์บอลไทยอย่างมาก เพราะไม่เพียงแต่ทีมชาติไทยจะได้รับแรงสนับสนุนจากแฟนๆที่เพิ่มขึ้นแต่ยังช่วยดึงดูดนักกีฬารุ่นใหม่ให้หันมาสนใจกีฬาวอลเลย์บอลมากขึ้น โรงเรียนสโมสรและศูนย์ฝึกซ้อมต่างๆเริ่มมีการลงทุนและพัฒนาอย่างจริงจัง เพื่อเตรียมสร้างนักกีฬาระดับโลกในอนาคต การจัดการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่และได้กำไรยังทำให้รัฐบาลและภาคเอกชนมีความมั่นใจที่จะทุ่มงบประมาณสนับสนุนมากขึ้น นั่นหมายถึงโอกาสที่จะยกระดับวงการกีฬาไทยทั้งระบบ กระแสขององค์การที่ไทยพลิกขาดทุนเป็นกำไรครั้งนี้ยังสร้างความประทับใจไปทั่วโลก สื่อต่างประเทศหลายสำนักพร้อมใจกันนำเสนอข่าวถึงความสำเร็จของไทย บางสำนักถึงขั้นระบุว่านี่คือ โมเดลใหม่ขององค์การจัดการแข่งขันกีฬา ที่หลายประเทศควรศึกษาการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่เพราะโชคช่วยแต่เพราะการวางแผนและการลงมือทำอย่างจริงจังในทุกขั้นตอน เมื่อ FIVB ประกาศมอบสิทธิ์ให้ไทยเป็นเจ้าภาพอีกครั้งในปีหน้า นั่นเท่ากับว่าประเทศไทยได้พิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่เพียงการประสบความสำเร็จแบบชั่วครั้งชั่วคราว แต่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นระยะยาวต่อองค์กรกีฬาระดับโลก โอกาสครั้งใหม่นี้ยังเปิดประตูให้ไทยสามารถสร้างรายได้มหาศาลอีกระลอก และขยายผลไปสู่การพัฒนาทางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและการยกระดับชื่อเสียงของประเทศในเวทีโลก สิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าตัวเลขกำไรคือความภาคภูมิใจที่ประชาชนไทยได้รับจากความสำเร็จครั้งนี้ ทุกเสียงเชียร์ทุกการสนับสนุนจากแฟนๆ คือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยสามารถยืนหยัดและก้าวสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ โลกได้เห็นแล้วว่าประเทศไทยไม่เพียงแต่รักในกีฬาวอลเลย์บอล แต่ยังมีพลังใจและศักยภาพที่จะทำให้โลกต้องจับตามองอย่างแท้จริง เส้นทางจากความกังวลเรื่องขาดทุนสู่ความสำเร็จที่เป็นกำไรระดับหมื่นล้าน ไม่เพียงแต่เป็นบทเรียนที่มีคุณค่า แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับประเทศอื่นๆว่าหากมีการวางแผนที่ดีการร่วมมือกันอย่างจริงจังและการเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ทุกสิ่งย่อมเป็นไปได้เรื่องราวของประเทศไทยครั้งนี้คือหลักฐานชัดเจนว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากปาฏิหาริย์แต่เกิดจากความพยายามความมุ่งมั่น และการไม่ยอมแพ้ต่อข้อจำกัดใดๆ เมื่อประเทศไทยก้าวเข้าสู่การเป็นเจ้าภาพอีกครั้ง โลกทั้งโลกย่อมตั้งตารอคอยว่าจะมีอะไรที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้นอีก เราอาจได้เห็นมาตรฐานใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม การสร้างกำไรที่สูงกว่าที่ผ่านมา และการยืนยันอีกครั้งว่าประเทศไทยคือผู้นำที่แท้จริงในเวทีการแข่งขันกีฬาระดับโลก การพลิกขาดทุนสู่กำไรหมื่นล้านครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ในเชิงเศรษฐกิจ แต่เป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ทำให้ชื่อของประเทศไทยถูกบันทึกไว้ในใจแฟนกีฬาทั่วโลกอย่างไม่มีวันลืม